อะอะโย ออดออดอะอะอะโย อะอะออดออดอะอะโย ออดออดมองมองมองฉันมองแต่ telephone เมื่อไรเธอจะ confirm นัดกับชายคนนี้จองจองจองที่นั่งในเล I be me and I love you อยากก็ Will you marry me? You love me and I love you. บอกว่า want you please listen มีได้ไหม No but you เอา No but you Will you marry me? อะอะอะโย อะอะออดออดอะอะโย ออดออด อะอะอะโย อะอะออดออดอะอะโย ออดออดออดเลย
เยี่ยม แต่ถ้าได้ภาพเขาไปใส่บ้างได้ก็ดีนะ เมื่อกี้ตอนหัวดีแล้ว
ดีเลยช่วง
ไม่สะดุดอะไรเลย พรุ่งนี้สามคนนี้เขาจะอยู่แถวนั้นแล้วนะ
ครับ
ถ้าเกิด
พี่ปัน อยากให้พี่ปันเต้นให้ดูทางมาก
คิด คิดอะไรคิดอะไรไม่ออกก็ให้เดินไปหาสามคนนี้
เพิ่งสังเกตว่าเหินฟ้าร่างกายไม่สัมพันธ์กันก็เมื่อกี้ไม่เคยเห็นเลยเมื่อกี้ขา
ขาเป็นตัวเอวจะแบบ
เอวขวิดอะเป็นอย่างนี้
มันลื่นนะผม
ฟ้าเอวขวิด
ขากับเอวแบบ
พี่ชอบแล้วดี
น่ารัก
ไปอาบน้ำ
โอเคครับ
ไปอาบน้ำ
นี่
แต่เมื่อกี้
แล้วกลับ
พรุ่งนี้พี่ปัน
ดูพยายาม มาก
บิวให้ผมแล้วนะพรุ่งนี้
ดีมากดีมาก
นั่นแหละพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็จะอยู่แถวนั้นก็
โอเค
ให้เดินไปหา
ไอ้ท่านี้ของปันอะถ้าขึ้นไปแล้ว
อ๋ออันนี้อันนี้
ได้นะ
สาวไม่กรี๊ดนะถ้าขึ้นไปทำท่านี้แล้วสาวไม่กรี๊ดนะ
นี่พี่ว่าอันเนี้ย work
มันเหนื่อยมาก
อะไรนะพี่
คือมันต้องมีท่าเด็ดอะใช่ไหมไม่งั้นทุกท่าจะเหมือนกันหมด
จะเบรก
ใช่แล้วงั้นมันจะกลายเป็นแบบเราทำแต่ท่านี้
จะกลายเป็นแต่ท่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเดียวอะ
โอเค
มันไม่มีท่าแบบเด็ด
ครับ
ต้องมีท่านึงที่ต้องสาวกรี๊ดอะเออ
ต้องกรี๊ดอะต้องท่าแบบอย่างเงี้ยอะไรเงี้ย
เอามา
เขาไม่ได้อยากดูท่าสวยอยู่แล้วอย่าคิดมาก
ครับ
เขาอยากดู
เขาอยากเห็นเหินเรือนพรุ่งนี้
เรือน
ที่ที่เราไม่ได้เอนะอาทิตย์นี้อยู่ที่นี่แหละว่าจะได้เอหรือเปล่า
ครับผม
นี
โอเคครับ
่
ไปอาบน้ำแล้วกลับมา
ขอบคุณครับโอเคขอบคุณครับ
นี่
มาน้องแนน
เออ
เล่น
ไปเล่นแบบ
เล่นร้านนึงอะ
ล้านนึงอ่ะนี่รับไม่ได้เหมือนกันมาอันแบบฮะ
ตอนว่ายน้ำอะแกพูดยังไม่ทันขาดคำเลย
เหินตายอะขึ้นไปเต้นคู่นะเหินตาย
มาน้องแน
เออ
เข้าใจยังค่ะ
น
ต้องส่งพลังให้น้อง
เออส่งเลย
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวคุยใหม่
ใช่ดี
เอ้ยอันไหนของความ
พรุ่งนี้ถ้าเกิดว่ามี
ไปอาบก่อน
กิน
โอกาส
อาบก่อน
ไปเลย
อะไร
นี่บอกก่อนก่อนแนนจะเริ่ม
เฮ้ยอันนี้เย็นเอามาใหม่อะให้กินไปเลยดิ
เออกินเมมแบบเย็นเย็นน้ำเย็น
ก็ไม่เย็นดีกว่า
อ๋ออ๋อ
แนนแป๊บนึง
อันนี้อันนี้ของพี่
แป๊บนึงให้เหินออกก่อน
เดี๋ยวนะอันนี้ของตัวเองบ้างรู้สึกว่าจะใช่
ใช่ใช่ใช่ของเรา
พี่ต้นต้องส่งอีกทีนึง
โด ลุกบอกว่าจริงๆเขาไม่อยากโมเยอะขนาดนั้นแต่มันเป็นเรื่องของบอก
เออ ลองใส่ดีกว่า <laughs> นุ่งลงไปอะน่ารักดี
เพราะว่าลดได้
ไม่ ใจเย็นก็ได้
ให้แต่อารมณ์ยัง
แต่เดี๋ยว ใช่มันดูแบบ
ร้อน
เราเพราะเราว่าที่เราที่เรารู้สึกว่าทำไมเราดูแล้วลุ้นอะว่า
ร้อนอยู่กันไหม มันมันแบบ
ตัวมันเองก็ลุ้นอะ มันขึ้นมาแล้ว
ค่อยๆทำสวยของเรา
คิดหนักว่าเขาจะกลับมาหา คิดหนักจะปฏิเสธเขายังไง รู้อยู่หรอกว่าเธอต้องทำใจแข็ง แต่มันยังกลัวว่าใจจะอ่อนยอมกันไป จะทำยังไงจะเข้ามาอ้อนวอนขอ ทำยังไงจะหากว่าเขาไม่เลิกราเรื่องอารมณ์ไม่อยากจะเจอกันอีกแล้ว ก็ไม่ต้องเหนื่อยเปลืองเวลาอย่างนี้ไม่ยากหรอกก็นึกว่ามันจะหนักหนา อย่างนี้แล้วไม่ห่วงหรอกเท่าไรก็เท่ากันอย่างนี้ไม่ยากหรอกจะมาเมื่อไรก็เมื่อนานอย่างนี้ละก็รู้ละก็เก็บกันไปเลยอย่างนี้ไม่ยากหรอกก็นึกว่ามันจะหนักหนา อย่างนี้แล้วไม่ห่วงหรอกเท่าไรก็เท่ากัน อย่างนี้ไม่ยากหรอกจะมาเมื่อไรก็เมื่อนานอย่างนี้ละก็รู้ละก็เก็บกันไปเลย
ขออีกทีนึงพี่ขอเติมหน่อยพี่ชอบมากตอนที่แนนเริ่มต้นแล้วแนนแบบก่อนนั่งแนนต้องต้องเป็นแล้วเมื่อกี้เอาเลยแต่ทีเนี้ยมันนั่งอย่างนี้นานไปนิดนึงมันอาจจะต้องมีจังหวะแบบ อะไรไม่รู้อะไม่งั้นมันแบบนั่งอย่างนี้นานไป แนนลองหาจังหวะที่แบบ พอนั่งท่าเนี้ยท่าแรกที่แนนทำตืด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 แนนอาจจะต้องมียึดมาบ้างอะไรเงี้ยให้มันเป็นการแบบ มองฉันต่อสิจ๊ะเธออย่างเงี้ย
ค่ะ
ยังมีสายตา
ซึ่งอันนี้เรื่องแววตามันจะมีหลุดมานิดหนึ่ง
เล็กๆยังเห็นอยู่ แนนต้องแบบ ไม่สนใจเหมือนอยู่หน้ากระจก
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ดีนะการที่มีคนนอกมาเนี่ยมันเป็นการฝึกที่พรุ่งนี้จะต้องออกไปเจอ
ของแนน
ใช้มองเขาเลย เพราะเพราะว่าเนี้ยคือตอนที่มองแล้วสบตาแล้วรู้สึกไม่มั่นใจ เพราะว่าเนี้ยไม่ใช่คนที่รู้จักใช้เขาสิใช้ให้เป็นประโยชน์ทำให้เกิดเกิดความเคยชิน
ค่ะ
พรุ่งนี้เขาให้เราใช้เก้าอี้ไหม
น่าจะใช้เก้าอี้ค่ะ
ให้ใช้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นั่นแหละแนนก็เขาให้เป็นประโยชน์
แต่มันไม่มีพนักหนูต้องตวัดด้วยแต่มันตวัด
พรุ่งนี้มันมีมีพนักปะ
ไม่มีค่ะ
ไม่ไม่มี
ค่ะ
ไม่หนูก็แค่ข้างหน้าอย่างเงี้ยแต่จังหวะอันไหนลอง
มันก็ข้าง
อยากจากหน้าอย่างนี้ใช่ไหมพออยากไขว่ห้างก็ให้เหมือนเตะเอิร์ดขึ้นมาอย่างนี้ ไม่ไม่ใหญ่
แน่แน่
ไม่ใหญ่
อีกแล้ว
อีกแล้วอีกแล้ว
ไม่ใหญ่เลยแค่นั้นตื่นตื่นสวยเหมือนเดิมอ้ออ้อไปอย่างนี้
คิดอีกแล้ว
อ๋อ
ดีแล้วแล้วก็ นิดเดียวใส่ตาเขินของแนนนิดแบบนิดมากอีกนิดนึงจะแบบ
ค่ะ
ทะลุมิติละ เอาเหมือนตอนที่เต้นกันเจ็ดเพลงรวดอะ อย่าไว้เขิน
ค่ะ ค่ะ
นะ อีกทีนึงนะ
พี่ปันเดี๋ยวอาจจะต้อง พี่พี่ปันจะจะขึ้นไปช่วยเป็นเพื่อนสาวเต้น
มาอีกทีนึง
ค่ะ
แล้วพรุ่งนี้พอเก้าอี้วางปุ๊บอะแนน นั่งก็แบบของเราแล้วอะอืม สวยมากแซ่บที่สุด ในสามโลกต้องรู้สึกงั้นเลย
ห้องน้ำห้องน้ำ
มา
มอง
ช้าๆ อ่าเสย
คิดหนักว่าเขาจะกลับมาหา คิดหนักจะปฏิเสธเขายังไง
อ่าไขว่ห้างสิเอ
รู้อยู่หรอกว่าเธอต้องทำใจแข็ง
อ อาลง
แต่มันก็กลัวว่าใจจะอ่อนยอมกันไป
เลิศ
จะทำยังไงถ้าเขามาอ้อนวอนขอ ทำยังไงถ้าหากว่าเขาไม่เลิกรา
แรงแรงโพแรงแรง
เรียงอารมณ์ไม่อยากจะเจอกันอีกแล้ว
สวย ก็ไม่ต้องเหนื่อย
ไม่ต้องเหนื่อยเปลืองเวลาอย่างนี้ไม่ยากเราก็นึกว่ามันจะหนักหนาอย่างนี้แล้วไม่ห่วงเราเท่าไรก็เท่ากัน อย่างนี้ไม่ยากเราจะมาเมื่อไรก็เมื่อนานอย่างนี้นะก็รู้ละก็เก็บกันไปเลยอย่างนี้ไม่ยากเราก็นึกว่ามันจะหนักหนา
ขาไว้สวยๆ
อย่างนี้แล้วไม่ห่วงเราเท่าไรก็เท่ากัน อย่างนี้ไม่ยากเราจะมาเมื่อไรก็เมื่อนานอย่างนี้นะก็รู้นะก็เก็บกันไปเลย
พี่เติมตอนยืนเหมือนกันต้องแบบ มันต้องรู้สึกว่าแบบเฮ้ยสวยมากที่สุดนึกออกปะห้ามมาแบบอาจิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพราะตอนต้นมันทำมาดีแล้วอะเนาะ
จบนิตยสาร
แค่นี้ไง
ไม่ได้มันต้องแบบ
เซ็กซี่ใหญ่
เฮ้ย
ที่ใหญ่
ใหญ่เออ
เอออ่ะทำได้นี่
นึกออกปะมันต้องแบบหรือจะต้อง
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หรือจะต้อง
ให้ไปเล่นคู่กันนะ ให้ส่งไปเล่นคู่นะ
มันต้องแบบ มันต้องเห็นนะแบบนี่ก้น นี่โพสนี่ผมอะไรอย่างเงี้ยต้องแบบ เกาหลีอะ เนาะ
ใช่ไม่งั้นจะดู
แต่ตอนต้นเมื่อกี้ดีมาก
ใช่ช่วงหัวดีเลย
ดี
ดีเลยแต่เดินก็ดีมันเริ่มไม่ค่อยดีตรงเนี้ยเพราะมันเหมือนแบบกูใกล้คนดูอีกแล้ว
ใช่ใกล้
ใกล้คนดูเดี๋ยวจะโดนอะไร
ใกล้ไป
แต่แล้วอย่างนี้
อีกไหมอะไรอย่างเงี้ย
เขินครู
เอาใหม่แนน
ค่ะได้ค่ะ
เพราะทุกอันที่ที่เท้าเอวแนน
ก้นเป็นก้นสะโพกเป็นสะโพก
อ่ะทำโด่งอีก
โพส
ไม่ให้มันธรรมชาติดิอ่ะก้นเออ สวยเชิดหน้า หมุนพี่พี่แมนสอนอะไรมาบ้าง
สอนค่ะ
อ่ะเปลี่ยน เปลี่ยน สลัดผม ชัดชัด
สวัสดผมแบบของแนนอะ
ฉันสวยมากฉันสวยมากเออฉันสวยมากช้าๆอันนี้น่ารัก
ตาด้วยนะ
ตรงนี้มาต้องให้ได้อย่างนี้นะค่อยๆค่อยๆ
ต้องแบบ มองแบบความเซ็กซี่ถึงต้องมองตาแบบ แววตาด้วยนะ
เออเออเออถ่ายรูปแบบแชะ
นั่นนี่ มองแล้วต้องให้เหมือน
แบบแค่มองแบบแววตาแบบสวยอ่ะฉัน
อ่ะนึกออกละ
สวย
ขออีกทีนึงแต่ว่าเหมือนถ่ายรูปลองเดี๋ยวมันจะมีเล่นแชะแชะแชะโพสให้ดูหน่อยอันนี้ขอขอก่อนซ้อมอีกทีนะ
ค่ะ
พี่ปันไปจัดการหน่อย
ฮะ
ใช้ใช้แบบฝึกหัดอันนี้แหละ ไปยืนอันนี้ไม่ต้องร้องไปนั่งไปเริ่มจากเก้าอี้แต่ว่าเนี่ยเขาเป็นตากล้องเราเป็นนางแบบ
คือให้ โอเคขอกล้องกล้อง
ฝึก pose ฝึก pose
แล้วโพสอย่างเดียวนะโพสอย่างเดียว
พวกแกก็ทำได้ หลายอย่างเกินไปนั้นเนี่ย
improvise improvise มือไป
ทำได้ทุกอย่าง
ทำได้ทุกอย่าง
ทำทุกอย่าง
โอเค
อีกสักพักจะทำกับข้าวแล้ว
อ่ะพร้อม ไม่ต้องร้องโพสอย่างเดียว
ค่ะ
ธีมคือสวยเซ็กซี่ใส่ชุดว่ายน้ำอยู่พร้อมลองดูลองดู
โอตา
แปลว่าใส่ชุดว่ายน้ำต้องแหมวใช่ไหมเวลานั่ง
เฮ้ยนี่ไง ได้กล้องละ
อืมกล้องมา
ไหน อ๋อ
อ่ะ พร้อมค่ะ
ไม่ร้องเลยเหรอคะ
ไม่ต้องร้อง
เล่นกับเขาเล่นกับเขา
เอาดนตรีด้วยไหม
เจ้าดนตรีไหมเพื่อบิวบิว
จะได้แบบจังหวะ
เออเออเอา
ท่าทางอ่ะมา
ดนตรีได้มีจังหวะเลยจังหวะแบบเด่น
ดนตรีด้วยดีกว่า
เอาแบบไม่มี
เอาเพลงไม่ยากหรอกอ่ะ
เพลงเขาสิ
เอาแบบมีเสียง
เออไม่ต้องเต้นนะคะพี่ปาน
เป็นการกล้องเฉย
เอ้ยพี่มัน
pattern เนี่ย
ถ่ายรูปถ่ายรูปตอนนี้ถ่ายรูป ไม่น่ารักนะเซ็กซี่
แรงอีกต้องแรงอีก
ไม่ว่าเขาไป
ไป
เขาหันมาไม่โพส
เอาใหม่
ต้องร้องไหม
งั้นแนนสมมติว่าร้องด้วยก็ได้แต่ถูกถ่ายรูปอยู่ไม่ได้อยู่บนเวทีแต่
โอเคค่ะ
blocking เดียวกับเวทีที่เราจะเดินเนาะอ่ะเอาใหม่
โอเคค่ะ
กล้องกล้องบิวนางแบบได้นะคะ อะไรก็อยากได้อะไรก็
บิวคาราแบงละ
เดี๋ยวถ้ายกขึ้นมาคือถ่ายเลยนะไม่จำเป็นต้องรอกด
สวยต้องสวยเออถ้าอยากจะล่วงก็ล่วงลงไปลุกขึ้นมา แซ่บดี ดีเซ็กซี่อีก ดี ดี ชัดชัด ชัดชัด ชัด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  ชัดชัด ชัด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  เกือบแนนแล้วเวลาเดินก็ไม่ได้ห้ามหยุดเดินก็ยังต้องมองอยู่ตลอดถ้าแนนจะพันผมแนนก็ยังต้องแบบ
เขาต้องหันมาโชว์ ร้อง
แนนต้องแบบคิดทุกอันทุกเม็ดห้ามปล่อยแม้แต่อันเดียว ยังไม่ให้ไป พี่ต้นครับ
ได้เป็นมาห้าแล้ว
อ่า ใช่ หมังสาวมาห้านเชิญค่ะ
มันต้องเดินกลับไปโพสตาม
กงซุน
blocking ถูกปะแต่มันต้องแบกไอ้ความเมื่อกี้ไปด้วยนะห้ามทิ้งทีนี้โอเคไม่เป็นไรงง exercise ใช่ไหมว่า exercise
ใช่ ว่าจะให้ถ่าย
คือเมื่อไหร่คือเราก็เต้นของเราไปเรื่อยๆแต่ทันทีที่มีกล้องปุ๊บเราต้องหันเข้าไปเราเล่นกับกล้องทันที
อ๋อ
นึกออกปะเขาถึงแบบว่าไปไม่ให้ไม่ให้เรารู้ตัวแต่ทันทีที่มีกล้องปุ๊บมันต้องโพสแล้วนิ่งแล้วรอ
อ๋อคือเราจะโพสต์ตอนไหนก็ได้ใช่ไหม
อืมนั่นคือ ไม่ตอนแรกเราก็ร้องธรรมดาแต่ทันทีที่พอเขายกกล้องขึ้นมามันต้องเป็นแบบเพื่อถ่ายรูปอะแต่ยัง
อ๋อ